จากการที่เราลองทดลองใช้มารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของค่อนข้างที่จะคุณภาพเกินร้อยแล้วก็แสงสว่างอย่างที่น้องเขาบอกว่า 8 ชั่วโมงก็ได้ 8 ชั่วโมงเต็ม บางทีที่แสง drop น้อยๆอย่างเงี้ยไฟยังให้แสงสว่างที่เราตามที่เราต้องการเนี่ยครบชัดเจน ก็เลยมั่นใจในผลิตภัณฑ์คุณภาพของ EVE ครับ ผมธารินค้วนเครือครับ
ฉันสรัญญาวงชัยค่ะ
ที่นี่คือบ้านคำปั่นอพาร์ตเมนต์ครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีครับ เพราะว่าดูจากผลิตภัณฑ์แล้วก็ชื่อเสียงของ EVE นะฮะ แล้วก็จากที่พนักงานที่เขาแนะนำมาเนี่ย จากการที่เราได้ทดลองใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าสินค้าเขามีคุณภาพ มีการรับผิดชอบที่ดีครับ
เช่นกันค่ะที่โฮมโปรค่ะน้องๆเซลล์ที่นั่นน่ารักอะค่ะก็แนะนำสินค้ามา
ก็มีในเรื่องของไฟแสงสว่างนะครับ ไฟส่องทางทั้งหมดเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ EVE แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไฟ ส่องลงรถ ไฟทางเดิน แล้วก็เป็น solar rooftop ที่เรามาช่วยเรื่องการประหยัดค่าใช้จ่ายอนาคตนะครับ ดูจากการที่เขาติดตามหลังการขาย เขาไม่ได้สนใจว่าเน้นการขายอย่างเดียว เขาสนใจในเรื่องคุณภาพ ให้เราไปทดลองใช้ดูก่อนว่าเป็นยังไง จากการที่เราลองทดลองใช้มารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของค่อนข้างที่จะคุณภาพเกินร้อยแล้วก็แสงสว่างอย่างที่น้องเขาบอกว่า 8 ชั่วโมงก็ได้ 8 ชั่วโมงเต็ม บางทีที่แสง drop น้อยๆอย่างเงี้ยไฟยังให้แสงสว่างที่เราตามที่เราต้องการเนี่ยครบชัดเจน ก็เลยมั่นใจในผลิตภัณฑ์คุณภาพของ EVE ครับ ที่นี่นะครับบ้านคำปั่นเป็นอพาร์ตเมนต์แนวใหม่นะครับแนวสไตล์คอนโดตกแต่งสวยงามนะครับเราแบ่งเป็นห้องรายเดือนทั้งหมด 18 ห้อง แล้วก็เป็นห้องรายวันที่ว่าติดริมน้ำทั้งหมดนะครับ 11 ห้อง
ที่นี่บรรยากาศดีค่ะน้ำที่นี่จะไม่ลดค่ะจะเป็นอย่างนี้ค่ะตลอดทั้งปีฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเข้ามาพักผ่อนที่นี่ได้ชมบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นๆอากาศจะดีมากๆ
แล้วก็เบอร์โทรที่เราจะฝากไว้กับสำหรับทุกๆท่านที่สนใจนะครับเป็นเบอร์โทร 0877176828 นะครับบ้านคำปั่นยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ